สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ป้าหลนบ่มีคลิปหยังอีมาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง พอดีว่าไปงมหอยมาแล้วมาต้ม ต้มอีจิ้มใส่เอ่อจิ้มเอาแต่ ตัวมัน ใส่ ช่องฟิตไว้แกงกินเนาะค่ะเนาะ แช่ไว้คืนนึงแล้วมื้อนี้ก็เอามาต้ม ต้มแล้วป้าหลนก็ อีมาจิ้ม จิ้มเอาแต่ตัว ใส่ช่องฟิตไว้ให้ ลูกสาวไปแกงกินกรุงเทพ <laughs> คิดฮอดคิดถึงอัน เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ป้าหลนยังบ่เฮ็ดไม้กวาดเที่ยเพราะว่าส่งมื้อนี้ไปสี่สิบด้าม ส่งไปนครสวรรค์ แล้ว ถ้า เอฟ ซี คนใดต้องการอยากได้ ก็สั่งมาเด้อค่ะแต่ของอันหลวงพ่อที่ว่าห้าด้ามเดี๋ยวไปห้าด้ามก่อนเนาะยังบ่ได้เตรียมด้ามไว้เที่ยจ้าด้ามยาว ได้เฮ็ดไว้แต่ด้ามธรรมดาบ่ได้มีด้ามยาวเที่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปป่าไปตัดเอาด้าม เอาด้ามยาวมาแล้วเฮ็ดแล้วก็ ให้หลวงพ่อผู้ที่อันอยากได้ ไม้กวาดห้าด้ามนั้น อันบอกที่อยู่มาเด้อค่ะเด้อบอกที่อยู่มาใต้คลิป บอกที่อยู่กับเบอร์โทรศัพท์มาเด้อค่ะเดี๋ยวอีส่งให้ไปตามที่อยู่จ้า ไปหลังจากไปส่งไม้กวาดมาก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่า ส่งไม้กวาดไป ก็มาเบิ่งเฮ็ดหอยก่อนเนาะ อันเฮ็ด ต้มแล้วก็ เฮาอีกยำกินหรืออีกแกงหรือว่าเอาไปใส่ลาบเทาซะนี่นะเฮาก็ง่ายจ้ะเวลาเฮาได้เทามา ไปตลาดเจอเทาเขาเอามาขายใหม่ๆเฮาก็ซื้อมาลาบแล้วก็ เอาหอยใส่จ้ะ <laughs> หลังจากที่อัน เฮ็ดแบบนี้ไว้แล้ว ป้าหลนกะ แกงแกงอ้อหอยแดจ้ะเมื่อเช้านี้แกงอ้อ เดี๋ยวจิ้มนี้เสร็จแล้วป้าหลนกะอีไปอ้ออันที่ต่อยก้นไว้เมื่อเช้านี้ ให้เบิ่ง เด้อจ้า เต็มหม้อนึ่งหนึ่งเฮ็ดจะได้อีจิ้มเบิดนู่นนะ คือลายจัง <laughs> เอา ยำกินก็แซ่บเด้อจ้า เอาจิ้มใส่ช่องฟรีซไว้แล้วเวลาเราอียำ ยำใส่เครื่องใส่ คือยำคือซุปนั่นจ้ะ คว้างาใส่ แล้วก็มี มีผักกูดผักน้ำเราก็เอามานึ่งใส่ยำใส่กันก็แซ่บจ้ะ ใส่เห็ดบดก็แซ่บ ยามได้ไปเอามาก็เลย ต้องเอามา ต้มจิ้ม แล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วเราก็ใส่ถุงไว้ ช่องฟรีซไว้แล้วเวลาอีเฮ็ดกิน เฮ็ดเมนูใดเราก็เฮ็ดได้หลายอย่างอยู่นะอยู่เด้อค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยมาเบิ่ง ป้าหลนแกงอ้อใส่ผักฮาดเด้อจ้า <laughs> ตอยไว้แล้วห่อเคียงใส่ไว้แล้ว เดี๋ยว ยายหลน เฮ็ดนี้วางมือไว้แล้วก็ อีไป แกงหอยจักบึดก่อน แกงอ้อใส่ผักฮาดใส่ผักอีตู <laughs> แค่นี้ก่อนเนาะไปแกงอ้อกันก่อนเนาะ ไปแกงอ้อหอย กันก่อนเด้อจ้า สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาเบิ่ง ป้าแกงหอยเด้อจ้า แกงอ้อหอย แกงอ้อหอยใส่ผักฮาด ข้าวคั่วก็สุกแล้วว่า แกงบ่ใส่น้ำหลายเด้อจ้าใส่เพราะว่าเราใส่ข้าวคั่ว แกงแกงอ้อใส่ข้าวคั่วแล้วก็เลย ใส่ข้าวคั่วใส่ข้าวเบียร์ก็เลย บ่บ่ข้นปานใด เอ๊ะใส่มาจักหน่อยดีบ่ <laughs> ใส่หลายก็เดี๋ยวมันแค้นขึ้น ใส่ผักฮาดซื้อผักฮาดมายี่สิบบาทใส่เบิดก็ ยุบไปเหลือน้อยเดียว ใส่ผักฮาดใส่ผักอีตู แกงหอยต้องมันขนเด้อจ้าให้ให้ ให้มันสุกทั่วกัน ถ้าเราบ่มันขนแล้วมันอี เป็นหอยพร้อมมันอีจุบยาก จุบบ่ออกดี ถ้าเรามันขนนี้มันคอนแล้วมันอีจุบออกง่ายจ้ะ เมื่อนี้เมนูแกงอ้อห้อยใหญ่ลุป้าหลนเด้อจ้า สุกแล้วค่ะบัดเนี้ย ปิดไฟปิดแก๊สกัน เดี๋ยวมันก็อีข้นขึ้นมาเนี่ย เอาเอา เอา คั่วข้าวเบียร์ใส่ เดี๋ยวมากินแกงห้อยนำกันเด้อจ้า